มาแล้วครับคู่ในรายการอีกหนึ่งคู่นะครับ คู่นี้คือแก๊งนางฟ้านะครับนำทีมโดยป๋าแว่นCEOนะครับ กับน้องแคทและน้องนิวนะครับ เอานะครับ นี่ครับผู้หญิงก็บินได้นะครับอันนี้ครับน้องนิวใส่เสื้อเบอร์14นะครับ ใส่เสื้อการท่าเรือแต่เตะให้ CEO นะครับเตะให้กับทีมงานป๋าแว่นนะครับ พี่แว่นของเราครับหรือแก๊งนางฟ้านะครับ ฝั่งนู้นจะเป็น พี่หวันพี่ตูบแล้วก็ ป๋าเกียรติเต่าปูนนะครับ ทักทายสมาชิกที่เข้ามาตอนนี้ทั้ง4ท่านในเพจ แล้วก็ไฮไลท์มันๆของแอดมินบัวขาวนะครับเราเจอกันที่สนามรามอินทรา40 แยก 35ทุกค่ำคืนวันเสาร์นะครับ แว่นเปิดหัวแว่นยกขึ้นไปน้องแคทว่าไงเตะเรียบร้อยเตะใส่เน็ตนะครับ1-0นะครับแว่นเปิดด้วยเข่ายกเข้าไปน้องแคทเตะโดนเข่ายกเข้าไปป๋าเกียรติข้ามมาไม่ข้ามนะครับ โอ้0-1นะครับเอาเปิดเอายกขึ้นไปป๋าเกียรติปาดนรกโดนเกี่ยวน้องนิวอีแว่นยกเข้าไปน้องแคทเตะเรียบร้อยไหมยังไม่เรียบป๋าแว่นข้ามมาก่อน เสียแล้วครับ ปองแปงเมืองชาละวัน 1-1นะครับเอาเซอร์มาเอานิ้วเปิดเอายกเข้าไปน้องแคทเตะเต็มข้อเต็มเหนียว รันเปิดหัว เอายกเข้ามาป๋าเกียรติว่าไงเขียวเบาๆ เอาทักทายทั้ง21ท่านนะครับเราเจอกันที่ เพจตะกร้อไฮไลท์มันๆของแอดมินบัวขาวนะครับใครพลาดการไลฟ์สดนะครับติดตามได้ ทางช่อง YouTube นะครับ ในตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ น้องแคทเตะเต็มข้อเต็มเหนียวแล้วครับตอนนี้ คืนนี้เราอยู่กันยาวๆนะครับที่สนามรามอินทรา40 แยก 35 จนหมดคู่ในรายการนะครับแอดมินถึงจะกลับบ้าน เอาเสิร์ฟไปแล้วครับออก น้ำเราไปไหนวะ น้ำมีขาเดินแล้วเหรอ หรือน้ำหรือขวดนู่นวานไปนู่นได้เหรอไม่ใช่หรือเปล่า ไม่รู้มันคงใช่หรือมั้งไม่อยู่คนเดียวขวดเดียว อาเกียรติว่าไงซันแบ็กมาเอ้ยมาหากล้องอีกแล้วผมว่าแล้วไง
ผมว่าแล้วไงก็จะโดนแล้ว
กำลังกินน้ำผมเนี่ย ฝั่งป๋าเกียรติมีใครบ้างครับแอดอ๋อฝั่งป๋าเกียรติมีพี่ตูบนะครับ พี่ตูบแล้วก็พี่หวันนะครับพี่หวันเป็นคนกับพี่ตูบยกให้นะครับ ป๋าเกียรติเป็นตัวข้ามนะครับแลกข้ามระหว่างกับน้องแคทนะครับ น้องแคทแก๊งนางฟ้านะครับ เอามาแล้วครับมาลูกที่สองแล้วครับป๋าเกียรติมาอีกแล้ว
มันไม่ใช่ชนะเขาง่ายนะ
ฝั่งป๋าเกียรติมีพี่ตูบนะครับ ชื่อจริงเขาชื่ออะไรผมจำไม่ได้แล้วก็มีพี่หวันนะครับ เอาเสิร์ฟมาน้องนิวเปิดหัวน้องนิวยกเข้าไปน้องแคทเต็มข้อเต็มเหนียวแล้วครับเอาแล้ว
โอ้เลยแต่มันจะเบยหรอก
ขอจับหน่อย1-1นะครับป๋าแว่นเสิร์ฟไปป๋าเกียรติเปิดหลังเท้าเอาแล้วป๋าแว่นเสิร์ฟดีนะครับเสิร์ฟพัดเน็ตนะครับป๋าเกียรติกำลังยืนเล็งอยู่ว่าจะมาทางไหนนะครับ มาทางป๋าเกียรติเปิดด้วยหลังเท้าออกข้างสนามไปนะครับ2-1นะครับเอาเปิดเอายกขึ้นมาป๋าเกียรติว่าไงสันแบ็กมาป๋าแว่นเกี่ยวยกเข้าไปน้องแคทเตะแล้วครับ เอายังไม่เสียนะครับเอาเสียแล้ว3-1นะครับตอนนี้แก๊งนางฟ้านำโดยพี่แว่นCEOนะครับ3-1นะครับเอาป๋าเกียรติเปิดหวันยกขึ้นมาป๋าเกียรติเสียบมา นี่นะครับแก๊งนางฟ้านะครับ ผู้หญิงก็บินได้นะครับน้องแคทนะครับ
แปงไปเลื่อนนะไปเลื่อนในแปง ให้พี่หน่อยไปเลื่อนพี่หน่อยอ่ะกุญแจอยู่กับพี่หน่อย
บอกทะเบียนถูกบอกยี่ห้อรถผิดก็ไม่ใช่รถตัวเองแล้วครับ โอ้ยพี่แว่นเราเนี่ย3-1นะครับเอาป๋าเกียรติเปิดพี่ตูบยกเข้ามาป๋าเกียรติว่าไงซันแบ็กมาอุ้ยมาแล้วไงมันมาจังทางนี้นะ โอ้โห ดีนะจ้องลูกตะกร้ออยู่ มาเต็มเลย3 ลูกแล้วนี่มันมาทางนี้นะเนี่ย เราเปิดยกเข้าไปน้องแคทเตะเต็มข้อเต็มเหนียว มันแรกนะคะกล้องหัก ไม่รู้ว่าเขาซ้อมอยู่ไงเรากำลังเอาโทรศัพท์ใส่อยู่มันมาเลยปัง หัก ทิ้งไปแล้ว อันนี้หักอีกแล้ว เอาเสือไปป๋าเกียรติเปิด ป๋าหวันยกเข้ามาป๋าเกียรติว่าไงซันแบ็กมามัน ยังนะครับยังไม่เรียบร้อยโรงเรียนCEOนะครับแผนเนี้ย1-3นะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเสิร์ฟดีด้วยนะครับโอ้โหน้องแคทไม่เปิดลูกป๋าแว่นก็บอกมึงทำไมไม่รับเอาป๋าแว่นเป็นตัวยกตัวเปิดอีกครับ2-3นะครับป๋าแว่นก็ไปตัดแว่นใหม่นะครับมองแต่ก็ไม่เห็นนะครับแบบนี้เอาแล้วครับน้องนิวแย่งป๋าแว่นนะครับตัวนี้แต้มเท่าแล้วครับ3-3เอาละครับอย่างว่าละตะกร้อลูกเดียวเสิร์ฟมาผ่ากลางยกสองขาพร้อมกัน เอาว่าไงน้องแคทเอายังไม่เสียนะครับป๋าเกียรติเหยียบมาเอาน้องนิวเปิดได้ยกเข้าไปน้องแคทเตะ เอาจนได้แต้มยังเข้าอยู่3-3อย่าพึ่งชนะใจนะครับตะกร้อเกม13ไม่มีดิวนะครับ สืบแปรแลกข้ามระหว่างป๋าเกียรติเตาปูนกับน้องแคท เอาป๋าเกียรติเปิดพี่หวันยกเข้ามาป๋าเกียรติซันแบ็กเรียบร้อย
ยังเตะได้อยู่เนาะปานน่ะเนาะ
60แล้ว เอา3-3นะครับเอาเปิดน้องนิวเปิดน้องยกเข้าไปน้องแคทว่าไงบินแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับผู้หญิงก็บินได้ต้องมาดูที่สนามรามอินทรา แต้มเท่ากันนะครับ3-3เอาเสิร์ฟไปแล้วป๋าเกียรติเปิด พี่หวันยกขึ้นมาป๋าเกียรติ sunback เรียบร้อยดีนะครับมี sunback ฉีกด้วยนะครับขายาวๆแบบนี้ เปิดลูกแรกแล้วก็รอเตะรอเกี่ยว รอเขี่ยนะครับ พี่ตูบเสิร์ฟหยอดมาพี่แว่นเปิดยกเข้าไปน้องแคทบินนะครับโดนเกี่ยวป๋าเกียรติ โอ้ยเกือบดีนะครับ
มันเป็นเล่นเกมมันง่ายหรอกไอ้ห่าเอ้ย
3-3นะครับพี่หวันเปิดมาพี่หวันยกเข้าไปป๋าเกียรติว่าไงซันแบ็กมาเรียบร้อยแล้วครับ ติดน้องนิวแก๊งนางฟ้าแล้วครับ ใส่เสื้อการท่าเรือเบอร์14 3-3นะครับ เอาเสิร์ฟมาผากวางมาน้องนิวเปิดน้องนิวยกน้องแคทเต็มข้อโดนเกี่ยวป๋าเกียรติเอายกเข้ามามงมาข้างหลังป๋าแว่นเปิดหัวป๋าแว่นยกเข้าไปน้องแคทมงหยอดไปไม่หยอดแล้วครับ โอ้โห นักกีฬารู้ดีนะครับว่าจะมงหรือจะเตะนะครับ ถ้าเตะคงไม่ข้ามมงข้ามไปก่อน3-3เอาเสือไป อีตูเปิดพี่หวันยกเข้ามาป๋าเกียรติซันแบ็กเอาโดนเกี่ยวมาข้างหลัง เอาเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ3-3เท่ากันนะครับเอาป๋าเกียรติเปิดหัวพี่หวันยกเข้ามาป๋าเกียรติซันแบ็กมาโดนเข่าน้องนิวน้องนิวเปิดก็ยกเข้าไปน้องแคทเตะโดนเข่าอีตูบเอาแล้วครับ แก๊งนางฟ้าขึ้นไป1แต้มเป็น4-3เจอเข่ามหาวิทยาลัยน้องนิวนะครับเบอร์14ลูกเข่าสถานพิภพ ตะกร้อไฮไลท์มัน เอาน้องนิวเสิร์ฟไปเอาลูกออกนะครับ3-4นะครับแต้มยังตามนะครับตังป๋าเกียรติเอาเสิร์ฟยอดมาเอา ก็ดีนะครับน้องแคทสะดุ้งวาบเลยครับเมื่อกี้ลูกมา ตอนนี้แต้มเท่ากันนะ4-4 อ้าวพี่ตุ๊บเสิร์ฟมาทางไหนเสิร์ฟมาทางน้องนิวน้องนิวเปิดแตกแล้วครับเอาแล้วเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม เปลี่ยนมุมมานะครับ น้องแคทไม่เปิดน้องนิวเปิดแตก 5-4 แล้วนะครับตอน เอาเสิร์ฟมาน้องนิวเปิดหัว น้องนิวยกเข้าไปน้องแคทเฉียวเอาโดนเกี่ยวพี่หวันยกเข้ามาป๋าเกียรติว่าไงซันแบ็กเรียบร้อย เอาแล้วเป็น6-4แลกข้ามนะครับระหว่างป๋าเกียรติอายุ60กว่า กับน้องแคทอายุเพิ่งจะ20หน่อยๆ เอาครับพี่ตุ๊บเสิร์ฟมาน้องนิวเปิดป๋าแว่นเตะเข้าไปน้องแคทมงเรียบร้อยดี โอ้โหป๋าเกียรติยืนมองปล่อยให้ลูกลงตรงกลางนะครับ
แล้วต่อ 5-4
โต้งโต้งโต้งอันนี้ป๋าจะบอกอะไร ป๋าจะกินเป๊ปซี่ไปซื้อเป๊ปซี่มาหน่อย
อย่าเดินอย่าเดินอย่าเดิน
6-4นะครับ พี่ตูบเสิร์ฟมาเอาน้องแคทเปิดเองป๋าแว่นยกเข้าไปน้องแคทเตะเรียบร้อยไหมเรียบร้อย เอาครับเสือหิวแล้วครับหนึ่งมาทายหิวแรงโมแล้วครับตอนนี้4-6เอาเสือไปพี่หวันเปิดหัวพี่หวันยกเข้ามาป๋าเกียรติซันแบ็กมาเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ซันแบ็กมาทางป๋าแว่นนะครับซันแบ็กฉีกไปหาน้องนิวนะครับ ขอบคุณครับนี่ครับมีสปอนเซอร์ด้วยครับจากพี่โต้งของเราแล้วครับเนี่ย ต่อโต้งเอ้าน้องนิวเปิดหัวแตก เอาแล้วครับตอนนี้แต้มขึ้นมาเป็น7-4แล้วครับ7-4นะครับเอาเสิร์ฟมาป๋าแว่นเปิด ยกเข้าไปน้องแคทเต็มข้อเต็มเหนียวเรียบร้อยดี
เอานะเอานะห้าวหน่อยห้าวหน่อยอย่าเสีย
ป๋าเกียรติเปิดพี่หวันยกขึ้นมาป๋าเกียรติตันแบ็กมาโดนเกี่ยวพี่แว่น
ที
ตะกร้อเสียแล้วครับไม่ดังนะครับ เอาเสิร์ฟมาข้างหลังนะครับป๋าแว่นเปิดหัวเอาโยกขึ้นไปน้องแคทบินแล้วครับ น้องแคทบินนะครับป๋าเกียรติเหยียบมาตามลูกโอ้โห ป๋าเกียรติยังไวนะครับอาศัยช่วงจังหวะลูกล้นมา โอ้โห สติสัมปัญญายังแน่นอยู่นะครับป๋าเกียรติ เหยียบตามน้ำมา8-4นะครับ เอาเสิร์ฟยอดมาป๋าแว่นเปิดเบาๆยกน้องแคทว่าไงเตะเรียบร้อย
มันไม่มีเกี่ยวสองคนนะวันนั้นทักช่วยพี่เกี่ยวนะไม่บอกนะ ไม่ใช่กินของง่าย
เอาเสิร์ฟไปครับออกแล้วครับ8-4นะครับ เอาเสิร์ฟมาน้องนิวเปิดหัวพี่แว่นยกเข้าไปน้องแคทว่าไง เตะไม่ได้นะครับยกตะกร้อไม่เข้านะครับ แฟนกองเชียร์ก็ไม่ออกนะครับ รามอินทรา40เบอร์6นะครับ รามอินทรา40เบอร์6กินหมู9-4นะครับ อีกตูมเซอร์มาป๋าแว่นเปิดเอาปล่อยให้ลูกลงโอ้โหป๋าแว่นว่าจะเปิดหัวไม่เปิดนะครับก้มหัวลงลูกก็ลงในเส้นนะครับ เอาแล้ว10-4นะครับต่อก็เกม13ไม่มีดิวนะครับ เป็นศึกแรกข้ามหัวระหว่างผู้สูงวัยนะครับป๋าเกียรติแลกข้ามกับน้องแคทนะครับ เซอร์มาน้องนิวเปิดป๋าแว่นยกเข้าไปน้องแคทเต็มข้อแล้วครับเรียบร้อย
ไม่ทันอยู่เราชอบตาม เราชอบตาม
4-10นะครับเอา เสิร์ฟออกนะครับ เอาแล้วครับป๋าแว่นเสิร์ฟออกนะครับ โมโหใครไม่ได้แล้วครับถ้าเสิร์ฟออก ถ้าลูกน้องเสิร์ฟออกอาจจะโดนบนแต่พี่แว่นเสิร์ฟออกเองก็ ว่ากันไปน้องนิวเปิด ป๋าแว่นยกเข้าไปน้องแคทเตะแล้วครับ เอาแล้วครับฝั่งป๋าแว่นต้องล็อกร้อยแล้วครับตอนนี้
เข้าไปเฮียเข้าไปเดี๋ยวเขาเตะเอง
4-10เอาเสิร์ฟไปป๋าเกียรติเปิดซ้าย พี่หวันยกเข้ามาป๋าเกียรติซันแบ็กโดนโอ้โหพี่แว่นเกี่ยวไม่ติดนะครับ อย่างว่าครับช่วงนี้ไม่ใช่ดูเก็บเกี่ยวอาจจะมีเกี่ยวมั่งเป็นบางพื้นที่ เอาเสิร์ฟมาน้องนิวเปิดพี่แว่นยกเข้าไปน้องแคทเตะเอาแล้วครับ คนหนึ่งเปิดคนหนึ่งยกคนหนึ่งเตะนะครับ
ไป
เอาเปิด เอายกเข้ามาป๋าเกียรติ เอา เสื้อลายเขาแน่นไงเปิดตะกร้อดี
ทำไมนะพี่แม่ทำไม
เอาเธอมาครับน้องนิวเปิดหัว เอายกเข้าไปน้องแคทเตะเรียบร้อยดีนะครับ ข้างละ 6,000 12,000 4-10นะครับเอาเปิด เอายกเข้ามาป๋าเกียรติยังแปรข้ามมาได้ป๋าแว่นเปิดเอายกเอาป๋าเกียรติเปิดใหม่พี่หวันยกเข้ามาป๋าเกียรติซันแบ็กเรียบร้อย สัญชาตญาณป๋าเกียรติยังไวนะครับ ผู้สูงวัยโอเคนะครับ10-4นะครับ เอาเสิร์ฟยอดมานะครับน้องนิวเปิด ยกเข้าไปน้องแคทวิ่งมาเตะเข้าป่าไหมเอาโดนเกี่ยวได้ป๋าเกียรติซันแบ็กเรียบร้อย
เอ้ยมั่นใจยกที่บอกแล้วตัวเองยกตะกร้อป้อนไม่เป็น
ครับ ทีมงานเต้าปูนะครับ ป๋าเกียรติพี่หวันพี่ตูบนะครับ ขึ้นไป11-4นะครับ เสิร์ฟมาครับพี่แว่นเปิดพี่แว่นยกขึ้นมาน้องแคทซันแบ็กไปเรียบร้อยดี
อย่าเล่นตาม
ปล่อยเอาไม่อยู่ ปล่อยเอาไม่อยู่ แล้วฝั่งนู้นก็ไม่ตายด้วยทีนี้ เอาละครับ แต้มตามนะครับ4-11นะครับค่ายซีโอแก๊งนางฟ้านะครับนำทีมโดยพี่แว่นซีโอนะครับ พี่หวันยกเข้ามาป๋าเกียรติซันแบ็กเอาโดนเกี่ยวน้องนิว พี่แว่นยกเข้าไปน้องแคทเตะออกเอาแล้วครับ น่าจะเรียบร้อยโรงเรียนป๋าเกียรติแล้วครับตอนนี้11-4นะครับ เอาเสิร์ฟมาน้องเอาแล้วทัดเน็ตลงแล้วครับ น้องดิวสะดุ้งแล้วครับ ไม่ได้เปิดตะกร้อนะครับ
มึงโยนให้เขาดิเขาจี้ตัวเองอยู่เปิดตะกร้อเขาไม่ออก
แล้วก็อีกลูกเดียวเกมนะครับ12-4เอาละครับ ตูบเซิร์ฟมาป่าแว่นเปิดเอายกน้องแคทบินแล้วครับ ต้องล็อกร้อยเท่านั้นนะครับฝั่ง CEO นะครับ4-12ครับตะกร้อกลมๆ12รูอะไรก็เกิดขึ้นได้12ไม่เกมมีเยอะแยะนะครับ ไม่เคยนับใช่ไหม ไปนับดูนะไม่เชื่อ เอาเปิดหัว เอายกป๋าเกียรติซันแบ็กมา ออกนะครับ บางคนขี่มอเตอร์ไซค์แหละซี่มีกี่ซี่ยังไม่รู้เลย ไอ้เก่าหนึ่ง12เตะเอาโดนเกี่ยว เตะไหมเรียบร้อย เตะไปโดนแปรป๋าเกียรตินะครับโอ้โห อย่างว่านะครับตะกร้อเสือแปรแลกข้าวระหว่างป๋าเกียรติกับน้องแคทไปโดน แปร ของป๋าเกียรติเด้งกลับมานะครับ ตั้งถอนนะครับเกมไม่เกม12 ต่อ
เอาตัวรอดให้เป็นพี่บอกแล้วลูกนะ
ก็ผมมาวันนี้ดูกี่ นับดูดิเอานับดู จับดู เป็น6แล้วนะเหลือเท่าไหร่กัน เคยเห็นยางล้อรถ10 ล้อไหม กับถังน้ำมัน200 ลิตรอันไหนสูงกว่ากัน ถังน้ำมัน200 ลิตรนั่นน่ะกับล้อรถยนต์น่ะล้อ10 ล้อน่ะ เอาเสิร์ฟมานะครับป๋าแว่นเปิดป๋าแว่นยกขึ้นไป เอาละครับป๋าตุ้มเอา ไม่ได้นะครับต้องแลกข้ามแปรกับป๋าเกียรติหัวเท่านั้นนะครับ ยกล้นแปรได้ลูก2นะครับ ตัวข้ามถ้าล้นแปรมาได้นะครับ5-12เอาเสือไปอีตัวเปิด เอายกเข้ามาเข้าป่าเข้าโดนแล้วครับยกไม่เข้าแล้วครับตอนนี้ เอาแล้วครับ6-12ไล่มา2 แต้มแล้วครับ เอาเปิด เอายก ป๋าเกียรติว่าไงซันแบ็กเข้ามา ป๋าแว่นเข้าลูกสองไม่ทันนะครับบอกให้น้องนิวเข้าไปเปิด น้องนิวเปิดหลังเท้าไม่ได้นะครับต้องเปิดแปรเท่านั้นนะครับ
มันเซแล้วพี่ไม่ได้
อะไรวิ่งรองเนี่ย20รอง20ต่อ เอาเสิร์ฟมาเอาแว่นเปิดเอาแว่นยกเข้าไปน้องแคทแก้ไขนะครับโดนแง่ง ยกเข้าไปใหม่ป๋าเกียรติให้คำตอบเรียบร้อยมาแล้วครับนี่แหละครับมันมาอีกแล้วลูกตะกร้อ จบเกมไปแล้วนะครับ ค่ายCEOแก๊งนางฟ้าแพ้ ค่ายเตาปูนป๋าเกียรติพี่ตูบพี่หวันไปนะครับที่13-5นะครับ
โอ้ยเล่นตะกร้อ
โอ้13-6นะครับโอเคจบเกมแล้วนะครับขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับ